สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมก็เห็นมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ โทรกันเข้ามาว่าร้านเราอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ร้านเราก็เลยทำการเปิดช่องใหม่เลยนะครับ ชื่อว่าช่องบีบีกันอุตรดิตถ์นะครับผมบีบีกันอุตรดิตถ์ร้านบีบีกันอินฟินิตี้นะเพราะว่าร้านเราอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตามเลขที่เลยนะครับ128หมู่5บ้านเกาะอุตรดิตถ์นี่เลยนะครับผมก็คืออยู่ในตัวเมืองนะครับในตัวเมืองอุตรดิตถ์เพื่อนๆที่อยู่อุตรดิตถ์ก็สามารถเข้ามารับชมของได้นะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถไปติดตามนะครับในช่องใหม่ของเรานะเราก็จะลงอัปเดตราคาสินค้าให้ดูในช่องเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีรีวิวกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการคลิปนี้นะครับจะเป็นการทดสอบนะครับ test ให้กับคุณพี่ชาตรีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปรับชมเลยนะครับคลิปนี้ที่จะลงในช่องก็คือจะมีการแจ้งราคาทุกอย่างเลยนะฮะลองเข้าไปดูกันนะครับ